สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะนำเสนอ ไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยที่ไม่ไม่ต้องมีราคาต้นทุน นะครับในการที่ลงทุนลงแรงมากมายนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เราจะไปขุดมาเพาะก็โตไวนั่นก็คือโพนี่เองนะครับเนี่ยที่ท่านเห็นนี่เป็นโพแดงหางยาวนี่ก็เป็นโพขาวหางสั้น นะครับ ไม้พวกนี้นะครับท่านสามารถที่จะเพาะต้นเล็กๆขนาดนี้ นะเลี้ยงประมาณ สี่ห้า เดือนก็โตแล้วนะครับ โตเร็วด้วยนะครับแต่ว่าข้อสำคัญระวังเราสร้างไม้เราอย่าเอาออกจากกระถางปลูกลงดิน ในบ้านนะฮะมันจะรื้อบ้านเรานะครับ มาดูครับไม้ในลักษณะนี้สร้างได้อย่างไร นะอย่างต้นโพต้นเล็กนะฮะเล็กนิดเดียวนะครับประมาณนิ้วหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง นะท่านก็เจอโพที่ไหนท่านก็ขุดมาได้นะครับไปขุดต้นเล็กๆมา มันมันจะย่นระยะทางเรามาชำติดหมดนะฮะชำติดหมดแล้วมาทดนะครับทดกิ่งแล้วก็จะสร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองอย่างเงี้ย นะทำต้นเล็กก็จะมีข้อ เสียอย่างหนึ่งคือใบเขาใหญ่นะฮะโพเราต้องริดใบริดกิ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าลวดนะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นใหญ่เลยดีกว่านะครับ นะครับเดี๋ยวผมรีดใบก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรก รีดใบออกนะครับหมดแล้วก็มาพิจารณาในส่วนของ โครงสร้างนะครับ เนี่ยซ้ายขวาไอ้รายละเอียดของกิ่งนี้สร้างแล้วนะครับ นะเราสังเกตนี่อมอมลวดเพราะว่า ลวดเนี่ยถ้าเราเข้าไว้เนี่ยเราบิดมากก็ทิ้งกิ่งนะครับก็บิดแรงไม่ได้ ผมก็เลยเข้าประคองเอา เข้าประคองคือเข้าเข้าลวดห่างๆไม่ให้ ไม่ให้ลวดเขาชิดมากไปนะครับ นะฮะบังคับทิศทางเอา นะครับไม่งั้นทิ้งกิ่งฮะก็เริ่มใหม่ แต่ว่าดีเขาโตไวนะครับมาพิจารณาหลังจากที่เราริดใบออกแล้วนะครับ
มาดูครับ
ในส่วนของกิ่งกิ่งหนึ่งเนี่ยรายละเอียดของกิ่งนะผมทด ทดแล้วก็ได้หน้าได้หลังหน้าแล้วก็สร้างกิ่งหลักไปอีกนะครับ อาจจะ อาจจะสองอีกสักสองกิ่งย่อย นะครับนี่กิ่งหลักนะฮะนี่กิ่งแขนง แขนงหน้านะฮะแขนงหลังและกิ่งหลักนะครับ หน้าหลังหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้กิ่งหลักนะครับ ส่วนกิ่ง หลังสามนะครับ ก็ให้เยื้องออกมาพยายามที่จะให้ออกมาสี่ห้าองศานี้เขาไม่ออกนะฮะ จริงไอ้กิ่งนี้จะเหมาะอยู่ นะครับเสียดายไปไปเลือกกิ่งนี้แล้วนะครับตอนแรกเขาไม่ออก นะครับไม่แตกตรงนี้แตกตรงนี้ปุ๊บก็เลยเลือกกิ่งนี้นะฮะก็พอได้อยู่ นะครับพอได้อยู่กิ่งหลังก็เลยดึงไปหลังนิดหนึ่งนะครับ เหลือกิ่งย่อยกิ่งย่อยนี้เข้าลวดยังไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเข้าลวดเนี่ยไปแตะเนี่ยเขามีสิทธิ์ทิ้งกิ่ง ก็เลยจะให้โตกว่านี้ก่อน นะครับ อ่ามาดูนะฮะสามทีนี้ก็ตั้งยอดขึ้นมานะฮะ ตั้งยอดอันนี้จะตั้งยอดกลับนะฮะ หนึ่งสองสามหลังนี่สี่กิ่งนี้สี่หน้าจะดึงลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้าลวด จะรอให้โตสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะกิ่งสี่ นะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หลังนะฮะจะดึงไปทางโน้นนะฮะ สี่หน้า แล้วจะดึงห้านะครับตั้งยอดดึงห้านะต้องใช้เวลาอีกอยู่นะครับ นะใช้เวลาอยู่อันนี้กิ่งหลัก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ จะใช้กิ่งนี้นะ กิ่งนี้ มันจะโตกิ่งนี้ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมจะต้องตัดทดนี่นะครับเพื่อที่จะให้มาเลี้ยงกิ่งล่างข้างบนจะไม่ให้ขึ้นเลยครับ นะครับไม้ในลักษณะนี้ก็คือ การเลี้ยงกิ่งนะฮะ เอ่อเพราะพวกนี้ก็เลี้ยงไปด้วยกันเลี้ยงไปด้วยกัน จะให้เลี้ยงกิ่งสี่ต่อไปกิ่งห้าก็ยังยังไม่ไม่มาเลยครับ เพราะนั้นเราก็ดูอีกทีหนึ่งถ้าเขาออกแตกตรงไหนตรงนี้นะฮะบริเวณนี้ หรือสร้างกิ่งนี้ขึ้นไปก่อนตัดทดนะฮะได้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ข้อสำคัญคือกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามไม่ได้ก่อนนะกิ่งสี่ก็ต้องตัดทดรอนะครับ การสร้างงานบอนไซนะครับก็อยู่ที่เงื่อนไขของเวลาด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็ความเพียรความอดทน นะฮะสุดท้ายนะฮะจะต้องมีความรักความชอบนะครับจึงจะก่อเกิดให้ รอคอยนะครับได้ นะครับการสร้างงานบอนไซทุกอย่างทุกชนิดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะทำให้ท่านเป็นกรณีศึกษาไว้นะต้นโพเราก็ต้องใช้เวลาในการสร้างสรรค์งาน นะเป็นไม้ที่ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับแต่ว่าอาศัยความความรักความเอาใจใส่แล้วก็อาศัยเวลานะครับเป็นเงื่อนไขในการสร้างงานบอนไซนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของไม้นะครับคือท่านผู้กองประภาสบุญเปี่ยมด้วยนะครับที่อนุเคราะห์ไม้มานะเดี๋ยวสร้างจบอย่างไรก็จะรีวิวให้ท่านได้ทราบเป็นระยะระยะไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I.